ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โดนเวียงทิ้งไป
รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉัน ได้มาเจอกับเธอ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่จะยอมรักกัน
ก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตจากที่เราเคย นอนกับดินกินกับทรายก็มีที่นอนอะไรให้มีอาหารครบ3 มื้อ
They've helped me, well, firstly, they gave me an opportunity to meet my international parents.
ขอบคุณนะคะที่ช่วยในวันนั้นนะเพราะถ้าไม่ช่วยในวันนั้นก็ยังไม่รู้อยู่หลุมไหนเหมือนกัน
ก็อยากทุกคนด้วยครับ ช่วย คนพิการ
รู้สึกว่ากระทรวงนี้ก็ดีมากคนที่ยากไร้หรือคนที่ลำบากมีปัญหาชีวิตปัญหาทางครอบครัว ก็มาอยู่ตรงนี้
อย่างเช่นลูกหลานนะ ซึ่งพ่อแม่เนี่ย ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อได้ดีแล้วพ่อแม่อาจจะ มีสติที่ฟั่นเฟือนบ้างหลงหลงลืมลืมแล้วลูกก็กลายเป็นว่าพ่อแม่เป็นตัวสร้างปัญหาก็เลยปล่อยแล้วผลักดันไปให้กับทางราชการเป็นผู้ดูแลซึ่งอันนั้นมัน ไม่ใช่สิ่งที่ ลูกควรจะปฏิบัติกับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอะไรหลายๆอย่างหลายๆบุคคลนะ
And I feel that That is one of the main problems in Thailand at the moment, with the youths, their thinking capacity and their ability to do what they want to do. So I feel that a platform needs to be created in Thailand to allow the children to have opportunity.
มันเป็นแผลที่รักษายากนะคะเพราะแผลข้างนอกอาจจะรักษานิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็หาย แต่บาดแผลที่มันอยู่ในใจมันไม่มีวันหายอะค่ะ
อยากให้ มีหัวใจ ครับ
เรื่องลูกเนี่ยอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราจะนึกถึงลูกหลานก่อน อย่างเนี้ยยายสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนแล้วก็จะต้อง ขอหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปคุ้มครองเขาก่อน เมื่อเขามีความสุขเราก็สบายใจ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง
กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ